คือโดยความคิดตัวเองนะ คือพยายามที่จะเลี้ยงแบบธรรมชาติให้มากที่สุด
ค่ะ
ผมก็เลยคิดว่าตอนเด็กๆก็คือ ให้เขาได้สนุกสนานกับการเรียนนะไม่บังคับไม่หาในสิ่งที่ว่าทำให้เขา รู้สึกเหมือนเป็นภาระเพราะผมดู
อืม
คนใกล้เคียงนะในหาดใหญ่จะมีการแข่งขันเรื่องการศึกษากันตั้งแต่
อืม
ตอนเล็กๆมากนะ
ค่ะ
จนเด็กไม่มีความอิสระในความคิดแล้วก็การเล่น พอใกล้ที่จะเข้ามัธยมนะผมก็เลยมาดูว่าแต่ละคน มีความสามารถด้านไหนอย่างคนแรกผมก็ไม่คิดว่าจะมีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์มากแต่พอเขาสอบเข้าจริงนะเขาก็ได้อันดับต้นของโรงเรียนแล้วก็ทำได้ดีทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเห็นศักยภาพของเขาว่าสามารถที่จะไปทางนั้นได้
อืม
ส่วนคนถัดมาก็ เหมือนกันกับได้ภาษาจีนภาษาอังกฤษค่อนข้างดี
อืม
แล้วเขาก็มีความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ผมก็
อืม
ให้ไปทางวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์คนที่3คนที่4เรื่องภาษา แล้วก็
อืม
พัฒนาทางด้านภาษามากขึ้นโดย
อืม
ไม่เน้นไปในการแข่งขันวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์
อืมอืมอืม
ทีนี้ในเรื่องการที่จะดูว่าแต่ละคนมีความสามารถด้านไหนนะก็ต้องดูกันลึกมากนะบางคนจะไม่ดูลูกตัวเองแต่จะดูลูกคนอื่น
ค่ะ อ๋อเหรอ
ว่า <laughs> ครับ
เพราะว่าลูกคนอื่นได้ทุนนั้นได้ทุนนี้อ่ะก็นั้นลูกไปสอบบ้างสิลูกไปแข่งบ้างสิอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่เป็นการเปรียบเทียบผู้ปกครองของเรานั้นเสียดายที่ว่าทุกคนอยากจะมีความสามารถมีความพร้อมในการสนับสนุนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ว่าน่าจะขาดไปนะก็คือการดูศักยภาพของลูกตัวเองแล้วก็ความสามารถแต่ละด้านที่พวกเขามีนะ
อืม อืม
ส่วนมากจะเป็นเน้นในการลอกเลียนแบบคนอื่นเป็นตัวอย่าง
อืม
จริงๆผมก็เริ่มต้นจากการดูลอกเลียนแบบนะ
ค่ะ
เมื่อก่อนผมจะไม่มีความรู้มากในเรื่องการศึกษาเท่าไหร่ แต่หลังจากที่ว่า ได้สอบถามจากผู้ปกครองหรือว่าคนที่มีประสบการณ์ที่เขาติดตามเรื่องการศึกษามายังไม่ได้คำตอบที่ชัดว่า
อืม
ตรงกับลูกเราหรือเปล่านะ
ค่ะ
ผมก็เลยเริ่มที่จะ ขึ้นมาศึกษาด้วยตัวเองจากหาดใหญ่ผมก็ มากรุงเทพเรื่อยเพื่อที่จะมาดูแคตตาล็อก แล้วก็มาดูติวเตอร์
ค่ะ
ผมเก็บแคตตาล็อกไปแต่ละสถาบันนั่นนะ ทั้งสองตึกวรรณสอนไอ้ สยามกิจเป็นลังนะกับหาดใหญ่
เออ
เพื่อที่จะไปอ่านทีละหน้าว่าเขา สอนอะไรเรียนอะไรแล้วเด็กที่ประสบความสำเร็จเขาทำยังไงเรียนอะไรบ้าง
อืม
ผลสำเร็จของเขาได้รางวัลอะไรแล้วก็เรียนต่อที่ไหน
อืม
ซึ่งเป็นคำตอบที่ผมคิดว่ามันเห็นภาพชัด
อืม
แล้วก็มาประเมินกับลูกเราว่าลูกเราสามารถไปในตามเส้นทางของเขาได้ไหมด้วยวิธีการไหนนะ